ก้อนประมาณนี้พี่น้อง ก้อนแหนมเฮา นี่ครับ ทางในก็สิมีแหนม มีหยังก็หนังหมู แล้วก็ลูกโดดไปนำเรียบร้อย นี่ครับ มักสีใดก็ใส่ไปเด้อ ลูกโดดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ในขั้นตอนเฮ็ด ใส่เข้าไปแล้วก็หมุน หมุนเลย หมุนแขนๆ หมุน เออ เนี่ยหมุนพี่น้องนั่น หมุน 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 หมุนแขนๆ แล้วก็ยางมัดบัดนี้ ยางมัดไปเลยนั่น ง่ายๆ เด้อพี่น้องเด้อ เอา เดี๋ยวจักหน่อย ห่อตอง ห่อตองให้เพิ่นเบิ่งบัดนี้ ได้แล้วพี่น้อง หน่อไม้ คือมื้อนี้เฮาสิเอาหน่อไม้ไปเฮ็ดแหนม ไปเฮ็ดแหนมให้พี่ให้น้องเฮา ผู้ใดสนใจหรือว่าอยากรู้สูตรเคล็ดลับ วิธีเฮ็ดแหนมหน่อไม้ รอชมเด้อครับเด้อพี่น้อง รอชม ลงภูแล้วก็เอามาเผาพี่น้องครับ ขั้นตอนที่ว่าที่สิเอาไปเฮ็ดแหนมนี่ เฮาก็ต้องเผาคือกันเด้อพี่น้อง เผาให้สุก เผาให้หอมคือเก่าแหละครับ แต่ว่าต้องเป็นหน่อไม้ป่าเท่านั้นเด้อครับพี่น้อง ที่สำหรับที่สิเฮ็ดแหนมหน่อไม้ ปอกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ปอกเรียบร้อยแล้วก็เคี่ยนบัดนี้ครับ แต่ถ้าให้ดีต้องเอาเข็มเด้อพี่น้อง เข็ม เอาเข็มดวงใหญ่ๆ มาเสียบใส่ เสียบใส่ขวดจักห้าดวง เส้นสิน้อยกว่านี้ <coughs> หน่อฮวกเทิงภูแม่พี่น้อง อ่อนๆ เลย งามงาม งามคักงามแน่ อ่อนคัก อ่อนเลยพี่น้อง เผาให้สุก นี่เฮาสิเฮ็ดส้มเด้อ เฮ็ดแหนม พี่น้อง เฮ็ดแหนม ทำแหนม แหนมหน่อไม้ไว้กิน พี่น้อง ปีละเทื่อ เฮ็ดกินปีละเทื่อครับพี่น้อง เสร็จแล้วก็ต้ม เคี่ยนเสร็จแล้วค้างหม้อต้มเลยพี่น้อง นี่ครับ ค้างหม้อต้ม ต้มเลยเด้อพี่น้อง ต้มจนจืด จืดแล้วจั่งมาเบิ่งใหม่ ในระหว่างที่รอต้มหน่อไม้อยู่เนาะครับพี่น้อง เฮาก็ได้หนังหมูมาละ หนังหมูเฮาต้มเสร็จเรียบร้อย เอามาหั่นพี่น้อง หั่นหนังหมูถ่าเลยครับผม โอ้ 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 มีด หั่นเป็นชิ้นน้อยๆ น้อยๆ คือ บางๆ เด้อพี่น้อง อย่าซอยตอนหนาเด้อ คันตอนหนาก็บ่แซ่บ ต้องซอยบางๆ ใจเย็นๆ ครับ โอ้ เหี่ย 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 เหี่ยเขียง ซอยตอนบางๆ ครับพี่น้อง คันซอยหนา คันซอยหนานี่มันสิเป็นหนังยาง <laughs> วิธีหั่นหนังหมูเด้อพี่น้อง หนังหมูนี่ ถ้าเฮาหง่วมลง มันสิหั่นยากเด้อพี่น้อง เห็นบ่ ให้หงายขึ้น เอาทางหนังเนี่ยลงเขียงพี่น้อง แล้วมันสิบ่มื่น ซอยง่ายๆ พี่น้องครับ ซอยบางๆ ไปเรื่อยๆ ครับ ถ้าเฮาหง่วมทางนี้ลงปั๊บนี่มันสิมื่นเนี่ยพี่น้อง มื่นไปมื่นมา ปวดมือก่อนเลยครับ หงายขึ้น ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ หงายขึ้น อวย ซอยได้คือกันล่ะครับพี่น้อง แต่ว่ามันอันใดง่าย อันใดยากเนาะ เฮาก็พลิกแพลง ใกล้แล้วพี่น้อง อึบ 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 เนี่ย หนังหมูที่เฮาหั่นน่ะพี่น้อง หั่นเสร็จเรียบร้อย แล้วก็กระเทียม ยายปอกกระเทียมใกล้แล้วแล้ว กระเทียมถุงหนึ่ง โอ้ย คือปวดแอวสิเนาะบัดนี้ แอวลั่น โอ้ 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 โอ้ย โอ้ย จักแอวอยู่ไส แอวสิลั่นพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเฮามาเอาหน่อไม้ขึ้นผึ่งกันครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดมีผักแป้นเด้อพี่น้อง เอาเตรียมมาไว้ผสมตอนที่เฮาคั้นใส่กับหน่อไม้ กระเทียมใส่พี่น้อง นี่คือต้องเคาะพร้อมเด้อครับ นี่ใส่แล้วก็เคาะปอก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 พร้อม นั่นแหละครับ นี่ แต่กระเทียมใส่แล้วต้องเคาะพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ เอาเบิ่ง ขั้นตอนต่อไปครับ ใส่หนังหมู นี่หยุมใส่ไปเลยครับ เพราะว่าเราล้างมือแล้ว เราทำกินเองเนาะพี่น้อง ขอโทษขออภัยคนที่รักอนามัยเด้อ เอา เฮาบ่อยู่ไกลอนามัยดอก ขั้นตอนต่อไปก็คือเกลือ พี่น้อง บ่มีอันแนววัดแนวตวงหยังดอก ตักใส่ไปโลด กะเอาเลย ใส่ไปเลยครับ หน่อไม้นี่เฮาคั้นน้ำออกเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ คั้นน้ำออกเท่าที่เฮาคั้นได้ ต่อไปก็รถคันงามๆ นั่นล่ะพี่น้อง เอารถคันงามๆ ลงไป รถคันสวยๆ ต่อไปก็ อันนี้ผงนัว นี่ผงนัว
น้อยเนาะ ก็เป็นพิธี
ปกติผมก็บ่กินเด้พี่น้อง แต่ว่าอันนี้เฮ็ดให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งก็เลยใส่ซื่อๆ นี่ล่ะ บ่กิน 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 <laughs> แล้วก็น้ำตาลพี่น้อง น้ำตาล
บ่กินหลาย
บ่กิน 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 ปกติบ่กินนะพี่น้อง บ่กินหลาย กินน้อยๆ นี่ครับ ขั้นตอนต่อไปเฮาก็โยงเลย นี่ครับ ส้มหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดกินก็ได้ เฮ็ดขายก็ได้ครับพี่น้อง สำหรับคนที่บ่เคยกิน กินแล้วสิติดใจ บอกเลยครับ เนี่ย คั้นบัดนี้พี่น้อง คั้นลงไป เนียงๆ สูตรนี้เป็นสูตรที่เฮ็ดกินประจำ ประจำทุกปีเด้อพี่น้องครับ
เฮ็ดกินปีละเทื่อ
เฮ็ดกินปีละเทื่อ เฉพาะเป็นหน่อไม้ป่าของเฮานะพี่น้องครับ เป็นหน่อไม้ป่า เนี่ย โอ้ย หอมออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ กลิ่นหอมออกมาแล้ว หอมแล้ว ถ้าผู้ใดมีผักแป้นนะพี่น้อง ถ้ามีผักแป้น เด็ดผักแป้นใส่ประมาณจัก 10 ต้นบ่ ส่ำนี่เนาะ
แม่น
ประมาณจัก 10 ต้นนี่แหละพี่น้อง เด็ดผักแป้นมา 10 ต้นแล้วก็ซอยๆ เด็ดๆๆ โรยๆ ลงไป คั้นใส่นำกัน แล้วรสชาติเพิ่นก็สินัวตื่มกันไปกว่านี้อยู่เด้ นะครับพี่น้อง เนี่ย ซิมเบิ่งได้เลย แม่ครัวเฮ็ดครับพี่น้อง แม่ครัวหัวป่า ขั้นตอนสุดท้ายของเราก็คือ นี่แหละครับ ขั้นตอนสุดท้ายของเราก็คือ เดี๋ยวไปหยังให้เพิ่นเบิ่งด้วย ให้เพิ่นเบิ่ง
ข้าวเหนียวราดน้ำ
เนี่ย ข้าวเหนียว โรยข้าวเหนียวไปด้วยนะครับทุกคน พุ้นแหละ โรยเข้าไป มันบ่รู้ว่าเป็นหยังเนาะพี่น้อง แต่ว่าประเพณีการสูตรเฮ็ดส้มเฮ็ดแหนมของเฮานี่ ก็จะเป็นต้องใส่ข้าวเหนียวแบบนี้แหละครับพี่น้อง ใส่ไป คั้น บัดทีนี้เนียง ต่อไป ก็เป็นว่ามันอาจจะเป็นว่า เวลาเราใส่ข้าวเหนียวเข้าไปนี่ อาจจะเป็นสิเฮ็ดให้ส้มนี่เป็นส้มเร็วก็ได้เด้พี่น้อง เนาะ ปกติแล้ว
มีแต่เฮาบ่ได้มีสารพิษหยังเนาะ
ก็คือใช้มือเลยเด้อครับ พี่น้อง มือนี่เฮาล้างมาแล้วเรียบร้อย เฮาก็จั่งมาเฮ็ด
เองกินเอง
เฮ็ดเองกินเอง อนามัยเอง เฮาบ่ต้อง บ่ได้เฮ็ดขายพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดขาย เฮ็ดกินเอาเอง ก็เลยคือเฮาเชื่อมั่นความสะอาดของเจ้าของ เอามือเฮาจั่งซี้ล่ะครับ คั้นไปเลย แต่ถ้าเฮาเฮ็ดขาย เฮาก็ต้องอนามัยกว่านี้ อนามัยก็คือซื้อถุง ซื้อถุงมาสุบมือแล้วก็คั้นเฮ็ด วิธีการคั้น วิธีการปรุง เสร็จแล้วแม่นบ่นี่ยาย
ซิม บ่เค็มหรอวะ เค็มบ่
นัวพอดีเลยว่ะ
พอดีบ่
จะออกหวานจักหน่อย
เอาต้นหอมใส่จักหน่อยบ่ ถ้ามันส้มออกมามันก็สิ
เอาพอละ บ่ใส่ดอกต้นหอม
บ่ใส่
เอาจั่งซี้เลย
มันสิซอยส้ม
ผิดพลาดตรงนึงนี่พี่น้องเอ้ย ไฟดับ <laughs> นี่ ก้อนประมาณนี้พี่น้อง ก้อนแหนมเฮา นี่ครับ ทางในก็สิมีแหน มีหยังก็หนังหมู แล้วก็ลูกโดดไปนำเรียบร้อย นี่ครับ มักสีใดก็ใส่ไปเด้อ ลูกโดดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ในขั้นตอนเฮ็ด ใส่เข้าไปแล้วก็หมุน หมุนเลย หมุนแขนๆ หมุน เออ เนี่ยหมุนพี่น้องนั่น หมุน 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 หมุนแขนๆ แล้วก็ยางมัดบัดนี้ ยางมัดไปเลยนั่น ง่ายๆ เด้อพี่น้องเด้อ เอา เดี๋ยวจักหน่อย ห่อตอง ห่อตองให้เพิ่นเบิ่งบัดนี้ ขั้นตอนต่อไปก็คือห่อใส่ใบตองแล้วพี่น้อง สิเฮ็ดเป็นพันคือห่อส้มนี่ก็ได้ หรือว่าสิเฮ็ดเป็นจอกเป็นอิหยังคือแล้วแต่ถนัดเลยเด้อพี่น้อง อันนี้สำหรับห่อไปกินไปไฮ่ไปนาเฮา นี่ครับ เฮ็ดห่อไปโลด พันอุดลุดอาลาดไปเลย ปานห่อข้าวต้มบัดทีนี้ เอา เอาครับ เฮ็ดไปเลย ห่อไปโลด ว่าแต่เป็นห่อส้มล่ะพี่น้อง ยางฮัดบัดนี้ ฮัดหัวฮัดท้าย อันยางสีแดงนี่อย่าเข้าใจว่าเป็นส้มเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ เสร็จแล้วครับ แล้วแล้วเด้อพี่น้อง นี่คือแหนมหน่อไม้ เอาเบิ่งหน้าตาชัดๆ อีกสักก่อน แหนมหน่อไม้ครับพี่น้อง เฮ็ดใส่ถุงแบบนี้ก็ได้เด้อพี่น้องครับ ผู้ใดบ่มีอันถุงก็เฮ็ดใส่ใบตองแบบนี้ก็ได้ครับ มัดเลย เอาที่สะดวก เฮาบ่มีวิธีรีตองดอกพี่น้อง มัด เนี่ย แก่นโคโลเลยพี่น้อง มัดแน่นๆ ห่อใหญ่เลยนี่พี่น้องครับ เฮ็ดกินเอง บ่ได้พิถีพิถัน บ่ได้แยกน้ำหนักว่าห่อนั่นใส่หน่อย ห่อนี้ใส่หลาย เฮ็ดไว้ถ้ากินเอาเองครับ แล้วก็ที่เหลือก็สิส่งไปให้ลูกทางกรุงเทพฯ กินนำครับพี่น้อง ชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์เลยครับพี่น้อง อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ไปไว้ถ้าเบิ่งเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับพี่น้อง แนวทางการสร้างอาชีพจากสวนไผ่เงินล้าน สวัสดีครับ